ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมาแสดงวิธีการเตรียมข้อมูลที่ใช้ในสำหรับซอฟต์แวร์วิเคราะห์โครงสร้างนะครับ ก็ข้อมูลที่ใช้ในการวิเคราะห์โครงสร้างนะครับ ก็จะมี สี่ หัวข้อใหญ่ๆนะครับ ก็จะเป็นอย่างแรกนะครับก็คือ node หรือจุดต่อนะครับ อย่างที่ สอง element หรือ member หรือที่เรียกว่าชิ้นส่วนนะครับ อย่างที่ สาม ก็คือ material property นะครับ ก็คือชุดสมบัติวัสดุนะครับ อย่างที่ สี่ ก็คือ load หรือน้ำหนักที่บรรทุกนะครับ ก็มาดูที่หัวข้อแรกเลยนะครับ หัวข้อแรกก็จะเป็น node นะครับ จุดต่อ ทีนี้นะครับทางขวานะครับจะเป็นโจทย์ที่ให้มานะครับ ทีนี้เราก็มานับกันเลยว่าจุดต่อนะครับ มีทั้งหมดกี่จุดนะครับ จุดต่อหรือ member หรือชิ้นส่วนที่มันต่อกันนะครับ ก็จะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ตอบไปเลยครับว่ามี ห้า จุดนะครับ ส่วนขอไข่นะครับ coordinate data นะครับเขาต้องการถามว่าในแต่ละจุดต่อเนี่ยนะครับ เราอยากรู้ว่ามันอยู่ที่ระยะเท่าไหร่ ตอนนี้ทีนี้เราจะหาระยะได้เนี่ยนะครับ เราก็ต้องวางระนาบแกน x กับแกน y ลงไปนะครับ เราก็จะถึงหาระยะของจุดต่อแต่ละจุดได้ ทีนี้มาดูจุดต่อจุดที่ หนึ่ง ครับ เมื่อกี้สังเกตได้ว่าพอวางระนาบลงไปปั๊บ จะเห็นเลยว่าตรงนี้เป็นศูนย์ศูนย์นะครับ เราก็ใส่ไปเลยว่าจุดต่อจุดที่ หนึ่ง เป็น x เป็นศูนย์ y เป็นศูนย์นะครับ จุดต่อจุดที่สองนะครับ เราเห็นได้ว่ามันอยู่ในระนาบของแกน x นะครับ แสดงว่าค่า y จะเป็นศูนย์ทันทีนะครับ เราก็ใส่ค่า y เป็น ศูนย์ ส่วนระนาบแกน x โจทย์ให้มาแล้วว่าเป็น หก นะครับ ส่วนจุดต่อจุดที่ สาม นะครับ เห็นได้ว่าอยู่ในระนาบของแกน y นะครับ แกน y ก็คือ x จะกลายเป็นศูนย์นะครับ แล้วก็มาดูระยะของแกน y โจทย์กำหนดให้แล้วว่า สี่ นะครับ สี่ ทีนี้มาดูมาดูจุดที่ สี่ นะครับ จุดที่ สี่ จะเห็นได้ว่าระยะในแกน x นะครับ จะเป็นครึ่งหนึ่งของระยะทั้งหมดนะครับ ก็จะคือ สาม นะครับ ส่วนค่า y นะครับ ก็จะมีค่าเหมือนเดิมก็คือ สี่ นะครับ ห้า นะครับ จุดต่อจุดที่ ห้า นะครับ ก็อยู่ในแกน y อีกเหมือนเดิมนะครับ แสดงว่าค่า x จะเท่ากับ ศูนย์ นะครับ ค่า y โจทย์กำหนดมาให้แล้วว่าเป็น แปด นะครับ ทีนี้นะครับมาดูต่อไปนะครับก็คือ nodal restraint นะครับ หรือว่าจุดยึดรั้งนะครับ จุดยึดรั้งเนี่ยในโจทย์เนี่ยจะมีอยู่ สอง จุดนะครับ จุดแรกก็คือ hinge นะครับ จุดที่ สอง ก็คือ roller ทีนี้แรงที่กระทำในแต่ละจุดรั้งเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับ จุดยึดรั้ง ก็ hinge เนี่ยจะมีแรงกระทำสองแกนนะครับ ทั้งแกน y แล้วก็แกน x นะครับ ส่วน roller นะครับ จะกระทำในแกน y อย่างเดียวนะครับ ในโจทย์นะครับ ทีนี้เราก็มาบอกนะครับว่า จุดยึดรั้งแต่ละจุดนะครับ มีแรงกระทำในแกนไหนบ้าง จุดที่หนึ่งนะครับ จะมีเป็น hinge hinge ก็กระทำสองแกนเลยทั้ง x แล้วก็ทั้ง y แล้วก็ใส่เป็นหนึ่ง หนึ่งนะครับใน x y ทีนี้จุดยึดรั้งจุดที่สองนะครับ ก็จะเป็น roller นะครับ roller เนี่ยจะไม่มีแรงกระทำในแนวแกน x นะครับ แล้วก็ใส่เป็น x ศูนย์จะแต่มีแรงกระทำในแนวแกน y นะครับ y ก็จะเป็นหนึ่งนะครับ ทีนี้ต่อมามาดูข้อสองนะครับ ข้อมูลข้อที่สองนะครับ อย่างแรก ข้อมูลชุดที่สองนะครับ element หรือ member หรือชิ้นส่วนนะครับ อย่างแรกนะครับ เขาต้องถามว่ามีทั้งหมดกี่ชิ้นส่วนนะครับ มีทั้งหมดกี่ชิ้นส่วนเราก็นับกันเลย ชิ้นส่วนก็จะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดชิ้นนะครับ เราก็ตอบไปว่ามีทั้งหมดเจ็ดชิ้นส่วนนะครับ ทีนี้ต่อมา element connectivity นะครับ เขาต้องการทราบว่าแล้วในแต่ละชิ้นส่วนเนี่ย ตรงไหนเป็นหัว head node ตรงไหนเป็นหางหรือ tail node นะครับ ทีนี้จะมาสอนวิธีการนับ head node และ tail node ในแต่ละชิ้นส่วนนะครับ อย่างแรกเลยถ้าชิ้นส่วนอยู่ในแนวนอนนะครับ head node จะอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ tail node จะอยู่ฝั่งขวา อันนี้คือในแนวนอนนะครับ ส่วนแนวตั้ง แนวตั้งจะเป็น head node อยู่ข้างล่างนะครับ tail node อยู่ข้างบนนะครับ ต่อมาเป็น member เอียงนะครับ ไม่ว่าจะเอียงแบบนี้ เอียงทางซ้ายเอียงทางขวานะครับ head node จะอยู่ฝั่งซ้าย เราจะเริ่มนับ head node อยู่ฝั่งซ้ายนะครับ tail node อยู่ฝั่งขวานะครับ เหมือนกันเลยนะครับ ทีนี้เราก็เริ่มนับได้แล้วว่า หัวกับหางอยู่ทางไหนนะครับ ทีนี้มาเริ่มนับชิ้นส่วนที่หนึ่งนะครับ ชิ้นส่วนที่หนึ่งเราก็จะเห็นแล้วว่า head node เนี่ยอยู่ที่อยู่ที่จุดหนึ่งนะครับ tail node เนี่ยจะอยู่ที่จุดสองนะครับ มาดูชิ้นส่วนที่สองนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าเป็นชิ้นส่วนแนวตั้ง แสดงว่าหัวเนี่ยจะอยู่ข้างล่าง ก็จะเป็น head node เป็นหนึ่งนะครับ tail node เป็นสาม ชิ้นส่วนที่สามคือชิ้นส่วนเอียงนะครับ ให้เริ่มนับจากทางซ้ายนะครับ ก็จะเป็น head node จะอยู่ที่หนึ่ง tail node จะอยู่ที่สี่นะครับ ชิ้นส่วนที่สี่ก็เหมือนกันนะครับ เป็นชิ้นส่วนเอียงให้นับจากทางซ้าย แสดงว่าหัว head node นะครับจะเป็นสี่ tail node จะเป็นสองนะครับ ชิ้นส่วนที่ห้านะครับ head node ก็จะเป็นสาม tail node ก็จะเป็นห้า ชิ้นส่วนที่หกนะครับ ก็จะเป็น head node ก็คือสาม tail node ก็คือสี่นะครับ ชิ้นส่วนสุดท้ายนะครับ ชิ้นส่วนที่เจ็ดนะครับ ก็จะนับเลยว่า head node เนี่ยอยู่ที่จุดที่ ห้า tail node อยู่จุดที่ สี่ นะครับ ทีนี้เราก็นับหัวนับหางเสร็จแล้วนะครับ ต่อมาก็คือ material set นะครับ material set เนี่ยเราต้องดูที่โจทย์นะครับ โจทย์เนี่ยกำหนดมาให้แล้วว่า ชิ้นส่วน เอ บี บี ซี เอ ซี นะครับ มีพื้นที่ต่างกันนะครับ แล้วก็ที่ไม่ใช่ชิ้นส่วน เอ บี บี ซี หรือ เอ ซี นะครับ ก็จะมีพื้นที่แบบหนึ่งนะครับ เราก็ดูเลยว่า เอ บี บี ซี เอ ซี คืออันไหนนะครับ เอ บี จะเป็นแบบนี้นะครับ บี ซี เอ ซี นะครับ เพราะฉะนั้นชิ้นส่วนที่อยู่ใน เอ บี บี ซี และ เอ ซี นะครับ เราจะให้เป็น material set ชุดที่หนึ่งนะครับ เราก็ใส่ไปเลย ก็จะมี member ห้า หก เจ็ด นะครับ เราก็ใส่ไปเป็น material set ชุดที่หนึ่งนะครับ นอกจากนั้นก็จะกลายเป็นชุดที่สองนะครับทีนี้ก็เสร็จแล้วครับ ต่อมาเป็นข้อมูลชุดที่สามนะครับ ข้อมูลชุดที่สามนะครับ ก็คือ number of material set นะครับ อย่างที่เมื่อกี้เราบอกกันไปว่า material set เนี่ยมี สอง ชุดนะครับ ก็ชุดที่หนึ่งแล้วก็ชุดที่สองนะครับ เราก็ใส่ลงไป มีทั้งหมด สอง ชุด ต่อมาครับคือ property นะครับ property เนี่ยก็คือการที่เราต้องแปลงหน่วยแล้วก็พื้นที่ที่เขาให้มานะครับ ให้อยู่ในหน่วยเดียวกันหรือหน่วยมาตรฐานนะครับ เราก็จะแปลงนะครับ สอง e คูณสิบกำลังหกนะครับ ได้แบบนี้นะครับ ส่วน material set ชุดที่หนึ่ง ชุดที่สองนะครับ ค่า e สังเกตว่าค่า e จะเท่ากันหมดนะครับ เราก็จะแปลงได้เหมือนกันหมดนะครับ ส่วน A นะครับ material set ชุดที่หนึ่งกับชุดที่สองเนี่ยจะไม่เท่ากันนะครับ ชุดที่หนึ่งจะเป็น สามร้อย ชุดที่สองจะเป็น หกร้อย ตารางเซนนะครับ เราก็จะแปลงเป็นเมตรจะได้แบบนี้นะครับ ทีนี้มาดูข้อสุดท้ายครับ ก็คือโหลดนะครับ โหลดเนี่ยก็คือแรงที่กระทำแรงที่บรรทุกนะครับ ก็จะเป็นจะเห็นได้ว่าแรงที่มันมีนะครับ มีที่จุดที่ห้ากับจุดที่สามนะครับ แรงกระทำในแนวแกน x หมดเลยนะครับ ก็จะเป็น เอฟ เอ็กซ์ จะวิ่งเข้าทางขวาเป็นบวกนะครับ เราก็เปลี่ยนจาก หนึ่ง ตันให้เป็นกิโลกรัมนะครับ ก็คือ หนึ่งพัน นะครับ แล้วก็จุดที่ห้า หนึ่ง ตันเหมือนกัน ก็จะเป็น หนึ่งพัน นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการเตรียมข้อมูลที่ใช้ในซอฟต์แวร์วิเคราะห์โครงสร้างนะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ